มีสมุนไพรชนิดหนึ่งครับเรียกว่ายาย่าง เวลาคนตกกกไม้ถือควายซนหรือรถล้มประสบอุบัติเหตุนี่ ช้ำในเนาะให้เอายาพวกนี้มาย่างมาให้คนป่วยนะย่างครับมีอย่างแน่มีเปลือกแดงครับเปลือกแดงเอาแต่เปลือกมันอันนี้คือใบแดงเนาะกกแดง แล้วก็เอาเป้าใบเป้าเนี่ยเอาใบมันครับ แล้วก็มีหวานซนหวานคนเจ้าเก่าแล้วก็ มีใบหนาด ที่หาบ่ได้คือกระดูกควายครับ ปัญจะหาอย่างนี้ให้เอามา ปูลาดที่นอนในไอ้แคร่นะครับแล้วเกาผ่าแพรปก ทั้งใต้เนี่ยให้ดังไฟขึ้น เอากระดูกควายใส่หันให้คนที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยนอนแล้วก็ พลิกไปพลิกมาไฟในเสมอกันในเตียงนะนอนเป็นมือพอได้ครับถ้าอาการบ่หนักก็นอนมือหนึ่งถ้าหนักก็หันก็นอนสองมือสามมืออาการสิเบากะโตเบาครับแล้วก็อาการช้ำในนี่สิหายเป็นปิดถิ่มก็ได้พี่น้องเลย